ทรงมีวิธีรุกข้าศึกให้แพ้ภัยตัว เรื่องในชั้นแรกมีอยู่ว่า ปริพาชกชื่อสรภะ เคยบวชอยู่ในธรรมวินัยนี้ แล้วละทิ้งไปบวชเป็นปริพาชก เที่ยวร้องประกาศอยู่ว่า ตนรู้ทั่วถึงธรรมวินัยของพวกสมณะศากยบุตรทั่วถึงแล้ว ไม่เห็นดีอะไรจึงหลีกมาเสีย ครั้นความนี้ทราบถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้เสด็จไปสู่อารามของพวกปริพาชกนั้น และสนทนากันในกลางที่ประชุมปริพาชก ทรงถามเฉพาะสรภะปริพาชก ให้บรรยายออกไปว่า ธรรมวินัยของพวกสมณะศากยบุตรนั้นเป็นอย่างไร ตรัสว่า สรภะ ได้ยินว่าท่านกล่าวดังนี้จริงหรือว่า ธรรมของพวกสมณะศากยบุตรนั้นเรารู้ทั่วถึงแล้ว เพราะรู้ทั่วถึงนั่นเองจึงหลีกมาเสียจากธรรมวินัยนั้นดังนี้ ไม่มีคำตอบจึงตรัสถามเป็นครั้งที่สอง สรภะท่านจงพูดไปเถิดว่า ท่านรู้ทั่วถึงธรรมวินัยของพวกสมณะศากยบุตรอย่างไร ถ้าท่านพูดไม่ครบถ้วนเราจะช่วยพูดเติมให้ครบถ้วน ถ้าคำของท่านครบถ้วนถูกต้องดีแล้วเราจักอนุโมทนา นิ่งไม่มีคำตอบอีก จึงตรัสถามเป็นครั้งที่สาม สรภะ ท่านจงพูดเถิด ธรรมวินัยของพวกสมณะศากยบุตรนั้นเราเป็นผู้บัญญัติเอง เราย่อมรู้ดี ถ้าท่านพูดไม่บริบูรณ์เราจะช่วยพูดเติมให้บริบูรณ์ ถ้าท่านพูดได้บริบูรณ์เราก็จักอนุโมทนา นิ่งไม่มีคำตอบ ในที่สุดพวกปริพาชกด้วยกันช่วยกันรุมขอร้องให้สรภะปริพาชกพูด สรภะก็ยังคงนิ่งตามเดิม พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสข้อความนี้ ปริพาชกทั้งหลาย ถ้าผู้ใดกล่าวหาเราว่า ท่านอวดว่าท่านเป็นสัมมาสัมพุทธะ แต่ธรรมเหล่านั้นท่านยังไม่รู้เลยดังนี้ เราก็จักซักไซ้สอบถามไล่เลียงเขาให้เป็นอย่างดี เขานั้นครั้นถูกเราซักไซ้สอบถามไล่เลียงเป็นอย่างดีแล้ว ย่อมหมดหนทางย่อมเป็นอย่างอื่นไม่ได้ นอกจากจะตกอยู่ในฐานะลำบากสามประการอย่างใดอย่างหนึ่ง คือตอบถลากถลายนอกลู่นอกทางบ้าง แสดงความขุ่นเคืองโกรธแค้นน้อยอกน้อยใจ ออกมาให้ปรากฏบ้าง หรือต้องนิ่งอั้นหมดเสียงเก้อเขินคอตกก้มหน้าซบเซา ไม่มีคำพูดหลุดออกมาได้เหมือนอย่างสรภะปริพาชกนี้บ้าง ปริพพาชกทั้งหลาย ถ้าผู้ใดกล่าวหาเราว่า ท่านอวดว่าท่านสิ้นอาสวะ แต่อาสวะเหล่านี้เหล่านี้ของท่านยังมีอยู่ดังนี้ เราก็จักซักไซ้สอบถามไล่เลียงเขาให้เป็นอย่างดี เขานั้นครั้นถูกเราซักไซ้สอบถามไล่เลียงเป็นอย่างดีแล้วย่อมหมดหนทาง ย่อมเป็นอย่างอื่นไม่ได้ นอกจากจะตกอยู่ในฐานะลำบากสามประการอย่างใดอย่างหนึ่ง คือตอบถลากถลายนอกลู่นอกทางบ้าง แสดงความขุ่นเคืองโกรธแค้นน้อยอกน้อยใจออกมาให้ปรากฏบ้าง หรือต้องนิ่งอั้นหมดเสียงเก้อเขินคอตกก้มหน้าซบเซาไม่มีคำพูดหลุดออกมาได้เหมือนอย่างสรภะปริพพาชกนี้บ้าง ปริพพาชกทั้งหลาย ถ้าผู้ใดกล่าวหาเราว่า ท่านแสดงธรรมเพื่อประโยชน์อันใด ประโยชน์อันนั้นไม่เป็นทางสิ้นทุกข์โดยชอบแก่บุคคลผู้ประพฤติตามดังนี้ เราก็จักซักไซ้สอบถามไล่เลียงเขาให้เป็นอย่างดี เขานั้นครั้นถูกเราซักไซ้สอบถามไล่เลียงเป็นอย่างดีแล้วย่อมหมดหนทางย่อมเป็นอย่างอื่นไม่ได้ นอกจากจะตกอยู่ในฐานะลำบากสามประการอย่างใดอย่างหนึ่ง คือตอบถลากถลายนอกลู่นอกทางบ้าง แสดงความขุ่นเคืองโกรธแค้นน้อยอกน้อยใจออกมาให้ปรากฏบ้าง หรือต้องนิ่งอั้นหมดเสียงเก้อเขินคอตกก้มหน้าซบเซาไม่มีคำพูดหลุดออกมาได้เหมือนอย่างสรภะปริพพาชกนี้บ้างดังนี้